ครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ สื่อการสอนนะครับการสร้างเว็บไซต์ด้วยโปรแกรม Macromedia ซี เอส สาม นะครับ ซึ่งนี่ก็จะเป็นหัวข้อแรกก็คือนะครับ ความรู้เบื้องต้นนะครับ ในการออกแบบและพัฒนาเว็บไซต์นะครับ ซึ่งความรู้เบื้องต้นในการออกแบบและพัฒนาเว็บไซต์เนี่ยอันดับแรกเลยเนี่ยเราจะต้องรู้จักนะครับก็คือนะครับ System Requirement นะครับก็คือในการทำอะไรก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นเล่นเกมไม่ว่าจะเป็นดูหนังหรือทำอะไรก็ตามในคอมพิวเตอร์เนี่ยสเปคเครื่องเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับในการที่จะทำอะไรนะครับ อย่างเช่นในการสร้างเว็บก็เหมือนกันนะครับเขาบอกว่าก็ System Requirement ก็คือว่าการที่คุณจะสร้างเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งเนี่ยจะต้องมีเครื่องมือหรือองค์ประกอบของคอมพิวเตอร์ดังต่อไปนี้นะครับก็คือนะครับหน่วยประมวลผลตั้งแต่ นะครับ Pentium Pentium สาม ขึ้นไปนะครับแล้วก็ระบบปฏิบัติการตั้งแต่ Windows เก้าสิบแปด นะขึ้นไปไปจนถึง Windows มี Windows เอ็กซ์ พี นะ Windows Vista Windows เจ็ด ก็ว่ากันไปนะครับ ในส่วนของ เว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับหรือถ้าเกิดว่าเราจะเอาขึ้นเว็บไซต์เนี่ยก็ แนะนำตั้งแต่นะครับผู้ที่ให้บริการเว็บเซิร์ฟเวอร์ก็คือตั้งแต่เว็บเซิร์ฟเวอร์ สองพันสาม ขึ้นไปนะครับ ในส่วนของในในในส่วนของ RAM นะครับก็คือการ หน่วยความจำในการประมวลผลนะครับก็ตั้งแต่หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เมกขึ้นไปหนึ่งร้อยยี่สิบแปด เมกขึ้นไปนะครับ ตั้งหนึ่งร้อยยี่สิบแปดไปจนถึงสองร้อยห้าสิบหก ห้าหนึ่งสอง หนึ่งกิกขึ้นไปนะครับ ในส่วนของพื้นที่ที่จะนะจัดเก็บก็อาจจะประมาณสัก สองร้อยเจ็ดสิบห้า เมกนะครับฮาร์ดดิสก์อาจจะมีพื้นที่เหลือประมาณสักสองร้อยเจ็ดสิบห้า เมกหรือทำ มีฮาร์ดดิสก์สำหรับเก็บข้อมูลประมาณสักสามร้อย เมกประมาณนั้นนะครับนี่คือความต้องการของระบบเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่านักศึกษาหรือผู้ที่สนใจในการศึกษาตรงนี้ ในปัจจุบันที่คุณกำลังทำงานอยู่เนี่ยพวกไอความต้องการพวกนี้หรือเครื่องที่คุณกำลังใช้งานอยู่ก็คงมีประสิทธิภาพมากกว่า นะครับข้อมูลที่ผมได้ แนะนำไปนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับก็คือ เมื่อเรารู้ความต้องการของระบบแล้วเราต้องรู้ก่อนว่าเฮ้ย Dreamweaver เนี่ยมันมีความสามารถยังไงนะครับมี ความสามารถของมันเอาไปทำอะไรได้มั่งอะไรประมาณนี้นะครับก็คือความสามารถอันดับแรกเลยนะครับก็คือ สามารถสร้างเว็บเพจ ได้อย่างง่ายนะครับ ก็ตามศัพท์เขาบอกว่าอะไร what see is what you get นะ ไม่ต้องจำเป็นจะต้องรู้โค้ดภาษา เอช ที เอ็ม แอล หรือ JavaScript หรือ วี บี Script มาก่อนก็ได้นะครับ ในส่วนต่อไปเขาบอกว่าการออกแบบเว็บเพจด้วย Layer นะครับ Layer ก่อนแล้วจึงให้เป็นตารางนะครับ ได้อย่างง่ายนะครับ ปรับเปลี่ยนตารางหรือ Layer เพื่อสะดวกและ เพื่อสะดวกในการจัดลำดับและการซ้อนภาพและข้อความได้นะครับ สร้างปุ่มแฟลชได้นะครับ ปุ่มสามารถมีปุ่มกระพริบปุ่มแฟลชได้อย่างง่ายๆ สามารถนำไปใช้ได้อย่างสะดวกนะไม่ซับซ้อนจนเกินไปนะครับ การสร้างข้อความแบบเลื่อน Marquee Text ประมาณนี้นะครับ การใช้มัลติมีเดียนะครับบนเว็บเพจได้แก่ดูหนังฟังเพลง เอ็ม พี สาม เอ็ม พี โฟร์ เอ วี ไอ เอ็ม โอ วี ต่างๆ นี่ก็คือความบันเทิงนะครับ ที่ใช้ในการสร้างเว็บไซต์นะครับเว็บสำหรับคนที่ชอบสร้างเว็บไซต์เกี่ยวกับการบันเทิงนะครับ ในในส่วนต่อไปก็จะเป็นสามารถใส่สัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ได้นะครับ และสัญลักษณ์แบบพิเศษที่แต่ก่อนไม่สามารถใช้ในเว็บเพจได้นะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ สนับสนุนการใช้งาน ข้อมูลที่เชื่อมต่อระบบฐานข้อมูลนะครับ และการใช้งานแบบ ซี จี ไอ ด้วย เอ เอส พี และ พี เอช พี นะครับ อันนี้ โทษครับ พิมพ์ตกไปนิดนึงนะครับ นี่คือความรู้เบื้องต้นนะครับของ การที่เราจะไปพัฒนาเว็บนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ ผมจะ ผมจะให้ดูนะครับว่าการเข้าใช้งานนะครับ โปรแกรม Dreamweaver นะครับ ซี เอส สาม ทำยังไงนะครับ อันดับแรกถ้าทุกคนลงไปแล้วมันจะมีตัวนะสีเขียวนะตัวย่อว่า ดี ดับเบิลยู นะ เขียนข้างล่างว่า Dreamweaver ซี เอส สาม นะครับ เราสามารถคลิกจากหน้าจอได้เลยก็ได้นะครับ หรือว่าเราสามารถไปที่ Start แล้วไปดูในโปรแกรมของเราก็ได้นะครับ ถ้าบางคนที่ลงโปรแกรมมาใหม่ๆ อาจจะไปอยู่ในโฟลเดอร์ของ Adobe นะครับ Adobe ต่างๆนะครับ ในส่วนนี้ผมจะขออธิบายแค่ Adobe Dreamweaver ซี เอส สาม เท่านั้นนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ เมื่อคลิกขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะแสดงบนหน้าจอว่า Adobe Dreamweaver ซี เอส สาม นะครับ หน้าต่างนี้เป็นหน้าต่าง default ขึ้นมาเพื่อให้เราเลือกว่าอันดับแรกนะครับ เราจะเลือกไฟล์ที่เราจะ เคยใช้งานมาแล้วหรือเคยสร้างมาแล้วเราก็สามารถที่จะ Open เพื่อไปเปิดไฟล์นั้นได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็น Create New คือ Create New ก็คือเราต้องการที่จะสร้างหน้าใหม่ สร้างเพจใหม่ นะเราก็สามารถที่จะเลือกแถวนี้ได้ ซึ่งในส่วนของ Create New เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ แล้วก็ พี เอช พี นะ วี บี Script นะ ซี เอส เอส Java อะไรประมาณนี้แต่เราอย่าเพิ่งไปสนใจตรงนั้นนะครับ การที่เราจะไปเรียนพวกนั้นได้นะ เราต้องผ่านตัว เอช ที เอ็ม แอล ไปก่อนนะครับ ซึ่งเป็นภาษาที่ใช้ในการ เป็นภาษา นะ ที่จะใช้ประกอบในภาษาพวกนั้นไปนะครับ นะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกับตัวอย่างนะครับที่ที่ที่สามารถเข้าไปดูได้นะครับ แต่ในส่วนนี้ผมจะขอเข้าไปดูในส่วนของ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับปุ๊บเนี่ยหน้าจอที่กำลังแสดงอยู่นี่คือหน้าจอของโปรแกรม Adobe นะครับ Dreamweaver cs3 นะครับ ซึ่งบทต่อไปผมจะขออธิบายส่วนประกอบต่างๆของหน้าจอ หรือหน้าต่างโปรแกรม Adobe นะครับ Dreamweaver cs3 กันนะครับสำหรับหัวข้อนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ